เรียกพ่อค้าแม่ค้าประชุมทั้งหมด ค่ะ อันนี้ใบที่เขาเรียกเราประชุมนะคะ
ไป
มาขายอย่างเดิมซึ่งพอถึงเวลาแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง
ถูกต้องเนี่ยหนูแทง
ถ้านายหลอกผมนะเหมือนกับนายกนะผมจะมาตายข้างหน้านี้ดูผมจะตายเลย ผมสุดเหมือนกัน
คือทุกคนนั่งไหมพี่ไก่พี่นุ่นพี่เจี๊ยบพี่อำนาจ พี่โอเล่ เราโอเล่วันนั้นไปไหมไม่ได้อยู่ที่นะคะในการที่จะช่วยรักษาความสะอาดเพราะว่าเป็นนโยบายของทางจังหวัดนะคะต้องให้ความเห็นใจกับทางท่านนายกด้วยที่ท่านจะต้องดูแลพื้นที่ตรงนี้นะคะ
เราขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเรียกผู้ว่าไอ้นี่เลยเดี๋ยวเขาเรียกอะไรนายว่าต้องได้ไม่ใช่ไม่ได้
ท่านผู้ว่าให้แนวทาง
ให้แนวทางเรียบร้อยแล้ว
นายอำเภอรับปากกับผมให้พวกผมสบายใจทุกคนเลยนะครับว่าได้นะครับ
มาเนี่ยว่าหาทางออกร่วมกันนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราคุยกันที่บ้านต้องขอเวลาคุยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการไปทำ เขาเรียกกฎหมายที่ว่าบังคับจุดผ่อนผันอะไรตรงนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
เราใช้ใครพี่เจี๊ยบจะมาไหมตัวแทน
มาหมดได้ค่ะนายได้มาหมด
มาหมด เดี๋ยวมันจะกลายเป็น
ใจดีเจตนาท่านจะช่วยแต่ท่านต้องคำนึงถึงอย่างหนึ่งว่า ยิ่งนานเท่าไหร่ความเดือดร้อนเขาต้องทำมาหากินเพราะฉะนั้นมันจะบอกว่าอีกไม่หลายก็ไม่รู้ ต้องคุยกันก่อนเนี่ยเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เพิ่งมาคุยมันคุยกันมาแล้วแล้วถามมันว่าเวลานั้นทำไมนายกคุณไม่เข้าใจหรือไง ทำไมจะต้องกลับมาคุยกันอีก เนี่ยแล้วเขาจะรอได้ถึงปีใหม่เขามีตังค์สำรองกินอยู่ป่ะเนี่ย
เห็นนายอำเภอเขารายงานผมประชุมอยู่
ครับผมครับท่าน
แต่ท่านขึ้นป้ายอย่างเงี้ยเหมือนกับผู้ว่ากลายเป็นคู่ขัดแย้งกับท่านไง
โอ้ไม่
ท่านต้องบอกว่าใครที่ให้ ใครท่านบอกรายละเอียดว่าใครทีหลังขึ้นป้ายบอกเลยว่าใครไม่อยู่ฟุตบาทได้เหมือนกันก็ดี
ครับ
ถ้าคนเดินลงถนนมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ตอนนี้ฟุตบาทได้ขยายเพิ่มขึ้นใหญ่เลยค่ะนายกว้างแล้วค่ะ
นั่นน่ะ
แล้วพวกหนู
เห็นนายกเขาบอกว่าเขาปรับฟุตบาทใช่ไหม
เขาขยายกำแพง
ก็ดีใจนะเพราะว่าพวกพี่ๆเป็นคนค้าขายมีรายได้เลี้ยงครอบครัวเงี้ยผมว่าดีแล้วแหละ ตั้งป้อมว่าเป็นศัตรูกันละเพราะว่าเป็นศัตรูกันมันจะไม่จบ
แต่ทำไมนายกโทรมาข่มขู่พวกเราล่ะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจ
ครับ
ก็ดีค้าขายได้ก็ดีนะก็เดี๋ยว
หนูว่าโชคดีที่มีนายอำเภอที่น่ารัก
ในอำเภอรายงานผมด้วยว่า ปัญหานี้คลี่คลายยังผมอยากให้ ไม่เกิน2 วัน
โอเค
ไปเคลียร์
ครับจะได้ขายช่วงปีใหม่ได้ครับท่าน
กันอย่าใช้อารมณ์พอใช้อารมณ์แล้วมันจะไม่การใจไกลเกลี่ยมันจะไม่สำเร็จ ได้จุดความต้องการของทุกฝ่ายแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นข้อยุติ
ขอโทษครับเรียน นี่ครับ เสนอให้ท่านไปดูตรวจสอบดูครับ
ยังไม่ได้ลงน้ำเลยนะ
เดี๋ยวผมไปประชุมต่อ
ครับผมขอบคุณ
อยากมาเจอเพราะว่า ผมเห็นใจคนค้าขายอยู่แล้วแหละ
โอ้ขอบคุณครับ
ขายของไม่ดี ตอนนี้อยู่ไม่ได้ก็ต้องเอาบ้าง
คือเรื่องการค้า ของพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ ตลาดโต้รุ่งอำเภอสรรคบุรี ซึ่งตอนนี้ได้ย้ายไปอยู่ข้างในเราไม่ได้อยู่บนฟุตบาท ซึ่งท่านนายกท่านบอกว่า ขอทำฟุตบาทประมาณ120วัน หลังจากทำฟุตบาททำกำแพงเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ พวกเราเขาจะให้พวกเรากลับเข้ามาขาย แต่เขาก็ไม่ให้กลับเขาก็ให้ขายที่เดิมฮะให้ขายหน้าอำเภอ
ซึ่งเป็นลานจอดรถ
ซึ่งเป็นลานจอดรถอยู่
พื้นที่สีเขียวของ
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นนี่เกิด
ขายของไม่ดี
รายได้ของพวกเราลด
ตกต่ำ
รายได้พวกเราลดลงฮะเพราะขายข้างล่างเราจะไม่ได้ขาจรเลย
เราได้แต่คนพื้นที่อย่างเดียว ขาจรที่ผ่านไปผ่านมาซึ่งไปไหว้หลวงพ่อกลวยไปไหว้หลวงพ่อผอมก็จะผ่านมาลูกค้าก็จะมากินพวกเรา ร้านพวกเราแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วค่ะ เราไปอยู่ข้างในลูกค้าก็ไม่รู้
แล้ววันนี้เราอยากจะให้ทางท่านผู้ว่าเขาได้แก้ไขปัญหา
แก้ไขคือขอให้กลับขึ้นมาขายบนฟุตบาทเหมือนเดิม
ขอใช้
ทั้งสองฝั่งทั้งสองฝั่งเลย
ไม่ใช่ฝั่งเดียวขอใช้วิถี ชีวิตแม่ค้าเหมือนเดิม
แม่เนาะ
ขอวิถีชีวิตชาวสรรคบุรีกลับมาเหมือนเดิม
ผู้ค้าให้ความร่วมมือในการจัดระเบียบ
แล้วก็ผู้ค้าให้ความร่วมมือในการจัดระเบียบความสะอาด
ถ้าได้กลับขึ้นมาขายบนฟุตบาทเหมือนเดิม
เรื่องความสะอาดเรื่องจราจรเราก็มีข้อเสนอให้กับท่านฮะ
เราทำเรื่องไปพร้อมหมดที่ท่านเสนอมา3ข้อ เราก็ทำอยู่แล้ว ทำไมช่วงโควิดเราอยู่กันได้ ซึ่งมีจราจรมาโบกมาอะไรทุกอย่างเราก็โอเค ซึ่งเราก็เสียเพิ่มจากร้านละนี้ขอเพิ่มเป็นร้านละ10 บาทเราก็ยอมทุกอย่างที่นายกท่านขอมา แต่เราอะขอท่านนายกไม่ได้เลย เราไม่เคยมาพูดกับเราเองส่งตัวแทนมาตลอดในการประชุม แม่ค้ายอมตลอด
นี่ก็เหมือนกัน
แล้วพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นพอในเมื่อเราขายของไม่ได้นะครับปัญหามันมีอะไรตามมา
ปัญหามันมีคือเราต้องกู้หนี้ยืมสิน
ภาระหนี้สิน
ภาระหนี้สินมันเพิ่มขึ้น ต้องไปรายได้ลดน้อยลง บางทีเราลงทุนไปเนี่ย 5,000 6,000 เนี่ยมันได้มาประมาณ 3,000 ได้ครึ่งเดียว 50%
บางคนต้องกู้หนี้
บางคนต้องกู้หนี้นอกระบบมาเลยฮะ
ตอนนี้เริ่มเป็นหนี้กันแล้วค่ะ
เริ่มเป็นหนี้กันบ้างแล้วฮะเริ่มเป็นหนี้กันบ้างแล้ว
เสียดอกแพงไหมครับหนี้ที่เราไปกู้มานะครับ
ข่าวเท่าไหร่
120
120
ตอนนี้เราอันนี้เรายังไม่ได้กู้ไงแต่ป้า
เขาเริ่มกู้แล้ว
เริ่มกู้
ก็คือมีผู้ค้าบางรายก็คือเริ่มกู้หนี้นอกระบบมาใช้
เพราะว่าเห็นพวก ที่ไปเก็บตังค์อ่ะเริ่มเข้าไปในที่เราขายของหลายๆร้านแต่เราอย่าเอ่ยชื่อเขาดีกว่า
เราไม่ต้องเอ่ยก็
ไม่เอ่ยชื่อแต่สงสารเขา เขาบอกจากที่จะหลุดหนี้กลายเป็นเพิ่มหนี้ ที่คุยกันกับเรานะกับตัวแทนแม่ค้า
ครับ แล้ววันนี้หลังจากที่ได้พบท่านผู้ว่าแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีขึ้นนะ
ดีใจนะท่านเมตตา
มั่นใจขึ้น
ผู้ว่าและนายอำเภอเรามีบุญอยู่หน่อยหนึ่งว่าเราเจอผู้นำที่ดีรับฟังปัญหาเราตลอด